ห้าศัตรู One Hit Kill เจอปุ๊บยังไม่ทันร้องขอ Dr Salvador จาก Resident Evil โฟร์ จริงอยู่ที่ซีรีส์นี้มีศัตรู One Hit Kill เต็มไปหมด แต่ไอเลื่อยยนต์หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า Dr Salvador คือหนึ่งในศัตรูที่แฟนๆ น่าจะสาปส่งชนิดที่ว่าหากแอดเดินดุ่มๆ ไปถามแฟนซีรีส์ Resident Evil ว่า เออขอโทษนะครับศัตรูตัวไหนใน Resident Evil ที่คุณเกลียดที่สุด
ตัวเลื่อยยังไงล่ะ
เป็นไง ถามยังไม่ทันจบก็ได้คำตอบแล้ว
Son of a
ซึ่งไอความโหดของตัวละครนี้มีหลายคนจดจำได้หลากหลายอย่างเลยล่ะครับ ทั้งความถึกทน ต้นเกมเนี่ยตอนเจอมันในหมู่บ้าน ชาวบ้านทั่วไปยิงหัวยิงขาเข้าไปเตะได้เลยใช่ไหมไอตัวเนี้ยปืนพกยิงหัวนัดเดียวไม่เป็นไร ถ้าจะจัดการมันง่ายๆ คือต้องไปหยิบลูกซองในบ้านหลังนี้ที่ก็ต้องแลกมากับการ trigger ให้มันออกมา ซึ่งก็ทำให้เกมยากขึ้นไปอีก อาวุธของมันเลื่อยยนต์ ไม่ว่าจะเสียงที่ได้ยินก็สะดุ้ง เอาไปเล่นมุกภาพที่มีเสียงยังได้เลย และแน่นอนท่าหั่นคอในตำนาน One Hit Kill ที่เราจะได้เห็นลีออนคอขาดเลือดพุ่งเป็นน้ำตก ใครโดนแล้วเล่นต่อไหวเนี่ย คุณใจแข็งมากนะบอกเลย Plaga B Resident Evil โฟร์ ก็ยังอยู่กับซีรีส์นี้แหละ เพราะว่าแอดเป็นติ่งยังไงล่ะ
Okay.
Plaga B คือหนึ่งในศัตรูในเกมประเภทปรสิตที่เราจะได้เริ่มต้นเจอในด่านปราสาทนะครับ หลังจากที่เจอ Plaga A ไปที่ก็ถือว่ารับมือยากระดับหนึ่งหากนับจังหวะเกมในตอนนั้น เพราะมันทั้งตีไกลตีแรง พอมาเจอตัวนี้ครั้งแรกเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็ดูไม่อันตรายเท่าไหร่นะ เผลอๆถ้ามองดีๆเนี่ยก็น่ารักอยู่นะ
君の虜になってしまえ。
เออโอเค แอดฝืนเล่นไปหน่อย <laughs> แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเผลอเข้าไปในระยะจู่โจมของมัน มันจะใช้ปากขนาดใหญ่ กัดทั้งหัวของลีออนจนขาดในการโจมตีเพียงครั้งเดียว โดยที่ไม่สนพลังชีวิตของเรา ดังนั้นเมื่อเจอมันก็เว้นระยะให้ดีๆแล้วกัน ไม่งั้นก็ซี่แงแกละ Clickers The Last of Us พยายามทำเสียงให้เหมือนอยู่แต่เหมือนจูออนมากกว่านะ <laughs> ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่ใส่มาใน list ของวิดีโอนี้เนี่ยก็คงจะผิดมหันต์เป็นอย่างยิ่งกับ Clickers ศัตรูจากเกมซีรีส์ The Last of Us ทั้งสองภาคที่ท่านเลือกได้เนี่ยก็คงไม่มีใครอยากเจอมันเป็นแน่จริงไหม เพราะเนี่ยคือศัตรูที่ออกแบบมาทดสอบสติและความใจเย็นของผู้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยที่เจ้า Clicker เนี่ยจะไร้ซึ่งประสาทการมองเห็นโดยสิ้นเชิง แต่ประสาทการรับเสียงของมันเนี่ยเบิ้ลสอง ถ้าเราเดินเสียงดังเมื่อไหร่ มันจะวิ่งเข้ามา one hit kill กระชากคอพร้อมกับยืดหนังคออย่างกับยืดขอบชีสไอ้บ้าเอ้ ซึ่งวิธีการรับมือเราต้องให้ตัวละครเข้าสู่ท่าย่องเบาๆ แล้วค่อยโยกก้านแอนะล็อกช้าๆ เนิบๆ เพื่อให้ตัวละครของเราขยับตัวน้อยๆ แต่ก็ยังคงเคลื่อนที่ไปยังข้างหน้า แต่เอาจริงๆ ถ้าอัพ skill ที่ชื่อว่า Chief Master ได้แล้ว และมีไอเทมที่ชื่อว่า Chief ติดตัวก็พอจะกันตายได้ตอนมันจับแล้วนะ หรือถ้าใครใส่บู๊ไม่สนบุญจะยิงหรือหมัดมวยใส่เลยก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าพลาดเนี่ย ก็ตาย <laughs> Mimic Dark Souls Series เชื่อเลยว่าใครที่เคยได้เล่น Dark Souls สักภาค คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ไว้ใจกล่องสมบัติเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเกมซีรีส์นี้ได้เปลี่ยนจากขุมทรัพย์ที่อยู่ภายใต้หีบที่มักจะแจกจ่ายค่าพลังอันแสนสดชื่น ไอเทม อาวุธ ชุดเกราะ หรือรางวัลสำหรับนักสำรวจ กลายเป็นศัตรูที่เขมือบเราตายในครั้งเดียวในชื่อ Mimic บอสจะตัวใหญ่อลังการขนาดไหน ไม่เป็นไร ตายบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชิน ศัตรูตามทางจะน่าเกลียดสักเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ทำใจสู้ได้ กับดักมากมายสักแค่ไหน เดี๋ยวมันก็มีวิธีผ่าน แต่ไอ้ชาติจก Mimic เนี่ย มันดันเป็น monster ที่ปรากฏตัวในรูปทรงของกล่องสมบัติ ซึ่งตาม common sense ของ gamer เนี่ย เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีอันตรายอะไรถูกไหม กลายเป็นว่าเดินไปใกล้ปุ๊บ กดจะเปิดปั๊บ ถึงแม้เราจะเจ็บแสบกับเจ้า Mimic ได้ในครั้งแรกที่เจอมัน เพราะตอนหลังๆเนี่ยเราก็เข็ดฟันกล่องก่อนเปิดอยู่แล้วใช่ไหม แต่ก็ต้องยอมรับอะนะครับว่าผู้พัฒนาเกมนี้อย่าง From Software แกยังคงคุมคอนเซปต์ไม่ให้ผู้เล่นการ์ดตกสักวินาทีเดียวในเกมเลยจริงๆ Xenomorph Alien Isolation ปิดท้ายและท้ายสุดกับเกมที่แอดยกให้เป็นเกมที่มีศัตรู One Hit Kill ที่โหดร้ายทารุณผู้เล่นที่สุดใน list ของวิดีโอนี้เลย กับเจ้า Xenomorph จากเกม Alien Isolation เหตุผลก็ง่ายๆครับ มันฉลาด มันไล่ล่าเราทั้งเกม และมันไม่มีวันตาย มันคือเครื่องจักรสังหารโดยแท้จริง หนึ่งชั่วโมงแรกของการเล่นตัวเกมจะปูพื้นให้ผู้เล่นได้คุ้นชินกับบรรยากาศที่ชวนขนผวาบนยานอวกาศที่ไร้ทางหนีและการช่วยเหลือใดๆ และในทันทีที่มันทิ้งตัวลงมาจากช่องแอร์ ความสยองขวัญและความกดดันตลอดการเล่นของเกมนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เอ ไอ ของเจ้า Xenomorph ในเกมนี้ผู้พัฒนาดีไซน์ออกมาไม่ให้มี pattern ที่ตายตัวนะครับ คือมันจะเดินไปไหนมาไหนหรือโผล่ไปหาผู้เล่นเมื่อไหร่ก็ได้ และมันยังเรียนรู้พฤติกรรมการซ่อนตัวของผู้เล่นได้อีกด้วย เช่นหากเราเคยซ่อนตัวใต้โต๊ะหรือหลังรัง เราก็จะเห็นมันชะเง้อหรือสำรวจบริเวณดังกล่าว และที่น่ากลัวกว่านั้นคืออาวุธในเกมนี้ฆ่ามันไม่ได้ทำได้มากสุดแค่ทำให้มันหนีไป เปิดโอกาสให้เราได้หายใจหายคอแค่พักหนึ่ง แล้วก็ต้องตั้งสติกลับมาเพื่อเคลียร์ objective ให้เสร็จและจบเกมเท่านั้น ถึงจะเป็นการปิดฉากหนีการไล่ล่าของมันได้ เป็นไง น่ากลัวขนาดไหนแอดยังไม่กล้าเล่นสักมุกเลย